กลับมาของพวกเขาการหนึ่งวีหนึ่งสุด epic ไม่แม่งไกลแล้ว เฮ้ย ช่างแม่ง ติดตามสู่ถึงเก้าสิบ sub นะครับ เออกูเชื่อกูเชื่อ อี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 เออยิงไม่เข้าเลย กูว่านั้นนะ ชีวิต มันก็ต้องมีการแพ้บ้าง แพ้บ้างชนะบ้าง สมองจะแพ้ เชี่ยเนี่ย มาดิ มาดิ มา โอ้ย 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 จะเกิดเดี๋ยววะเนี่ย ตายเลยไปไหนวะ เออ ความแม่นเหลือศูนย์ หลังจากไม่ได้เล่นมา ยี่สิบ ปี เครียดหมดเลย อืมอืม ทำไมค้างได้ทีแล้วโอ้ย แม่งไม่ทนแม่งแล้วเออ อืม อืม อ้าว ไปตายแก้ว อืม เอ้ย โอ้ย เอา โอ้ย ดี ต้อง reload อีกแล้ว ชีวิต อืม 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 โอ้ย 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 นี่ชนะ ชนะ เนี่ย มั้ง ไปกัน เก็บดี โอ้ย ชีวิต เอาข้างหลังนู่นก็ โอ้ย ตายซะ เอ้ย แรงดีว่ะปืนนี้ คลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิปแบบหนึ่งวีหนึ่งกับเพื่อนนะครับ โอเค บาย